มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายจ้างแห่แย่งกัน สาวต่างด้าวหางาน ทำงานบ้านได้ ขอเงินเดือน เก้าพัน กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์นะคะ ที่ถูกแชร์กันจำนวนมากสำหรับกลุ่มแรงงานต่างด้าวหางานทำ นายจ้างหาลูกจ้าง ซึ่งเป็นพื้นที่ให้กับแรงงานต่างด้าวได้โพสต์หางานทำ รวมถึงเป็นช่องทางนายจ้างหาลูกจ้างไปทำงาน โดยมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน โดยได้มีสมาชิกกลุ่มหนึ่งโพสต์ภาพหญิงสาวหน้าตาดี พร้อมทั้งแนะนำตัวบุคคลในภาพดังนี้ ผู้โพสต์เองระบุว่าชื่อน้องดาว อายุ ยี่สิบสาม ปี น้องเข้ามาที่ประเทศไทยเมื่อ ห้าถึงหก เดือนก่อน โดยขณะนี้น้องยังไม่ได้ทำงานอะไร อยู่ระหว่างทำบัตร โดยสามารถกวาดบ้านถูบ้าน ซักผ้ารีดผ้าได้ แต่ต้องสอนน้องนิดหน่อย ขณะที่ภาษาไทยน้องสามารถสื่อสารได้เล็กน้อย พูดได้แต่ไม่เยอะ เรทเงินเดือนที่ต้องการ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทต่อเดือน หลังโพสต์ประกาศดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่าได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์จำนวนมากค่ะ ทั้งนายจ้างที่เข้ามาสอบถามถึงรายละเอียดว่าน้องสามารถทำงานอื่นๆได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นงานรีสอร์ท เย็บผ้า ร้านอาหาร พร้อมถามว่าก่อนหน้านี้เคยทำอะไรมาก่อนบ้าง ขณะเดียวกันมีหลายคนเข้ามาแสดงความห่วงใย พร้อมฝากถึงตัวแทนที่โพสต์หางานให้น้องว่า อยากให้น้องดูแลตัวเอง และฝากคัดเลือกนายจ้างให้น้องดีๆ เพราะว่าน้องสวยหน้าตาดี ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ หากได้นายจ้างที่ไม่โอเค หรือแอบแฝงพาไปทำงานผิดกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ